สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาร่วมกันฟังพระดำรัสของพระองค์พระเจพระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน ทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์พระองค์ทรงตรัสว่าจงมาหาเราและพักสงบเถิด เราสนใจเจ้าอยากอวยพรเจ้าและฟื้น ใจของเจ้าลูกเอ๋ยจงให้ทุกลมหายใจของเจ้ามีเราอยู่เสมอ หนทางข้างหน้าเจ้านั้นสูงชันนักจงเดินให้ช้าลงและจับมือของเราไว้ให้แน่นเถิด เรากำลังจะสอนบทเรียนที่ยากให้แก่เจ้าเป็นบทเรียนที่เจ้าจะบรรลุได้ผ่านทางความยากลำบากเท่านั้น จงยกมืออันว่างเปล่าขึ้นด้วยความเชื่อเพื่อรับเอาการสถิตอยู่ด้วยของเราอันล้ำค่าของเราความสว่าง ชีวิตความชื่นชมยินดีและสันติสุขจะไหลผ่านทางการสถิตอยู่ด้วยของเรานี้เมื่อเจ้าหันไปใส่ใจในเรื่องอื่นนอกเหนือจากเราเจ้าก็ได้ฉวยสิ่งอื่นไว้ในมือเมื่อเจ้ายื่นมือไปคว้าขี้เถ้าที่ไร้ชีวิตเจ้าก็ได้วางของขวัญอันงดงามแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเราลง ลูกเอ๋ยจงกลับมาหาเราและรับเอาการสถิตอยู่ด้วยของเราอีกครั้งเถิด ให้เรามาฟังในข้อพระคำมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บรรดา ผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหน็ดเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พักหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อแปดเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้ผู้ชายทั้งหลายอธิษฐานในที่ทุกแห่งด้วยใจบริสุทธิ์ปราศจากโทโส ขออภัยค่ะ โทโส และการเถียงกัน อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงตักเตือนสั่งสอนเรา ให้เราเชื่อมั่นในพระองค์ที่จะเดินตามทางของพระองค์ไม่ให้หลงผิดตามทาง ผู้อื่นไป ขอให้ทุกคนเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณและจะเชื่อฟังจะเดินตามทางของพระองค์ตลอดไป พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาสถิตและอวยพระพรให้ลูกทุกคนที่จะพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์มีความสุขให้ทำตามที่พระองค์ทรงบัญชาและทุกคนจะพ้นจากภัยพิบัติต่างๆลูกขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่ลูกๆทุกคนขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ